มา
เฮียกูท้อเขาว่าหมดคืนนี้ก็ไม่น่าจะเสร็จ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาต่อเลโก้ขนาดใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมแล้วนะคือตั้งแต่เล็กจนโตเพิ่งเคยต่อเลโก้ที่ใหญ่และมีความซับซ้อนขนาดนี้เป็นครั้งแรกเลยนะท้าทายชิบหาย
A few moments later.
หลังจากผ่านมาไม่ถึง2
เสร็จยัง
ชั่วโมงบอกเลยว่าท้อ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้ตายแล้วกูเนี่ย
ยังไงได้แล้วนี่วิ่งได้แล้วพอแล้ว
พอแล้วจบการรีวิวแค่เพียงเท่านี้ครับทุกคนครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
เราใช้เวลาต่อด้านล่างตั้งแต่บ่าย 3จนถึง4 ทุ่มนะได้พักอาบน้ำกินข้าวสักหน่อยก็มาเริ่มต่อส่วนที่เหลือบนบ้านกันครับ
ใกล้ประสบผลแล้ว ย้ายที่แล้วนะ
เที่ยงคืน
ไป
ลุย
ถ้าชีวิตใครว่างมากเกินไปเนี่ยลองซื้อไปทำดูทุกคน
ชิ้นสุดท้ายจากบ่าย 3จนเที่ยงคืน เสร็จแล้ว
เชีย
สติกเกอร์
เพราะว่าสีดำมันก็สวยดีนะเธอ
What?
จริงๆ
สู้เขาไว้อาทิตย์เหลือติดสติกเกอร์แค่นิดเดียวเอาฮึบเอาฮึบเอาฮึบปวดหลังโว้ยหาทำสุดๆ
Later.
ในที่สุด
ความพยายามตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครึ่งก็สำเร็จผลเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน ไม่เคยคิดเลยว่าการประกอบเลโก้มันจะนานขนาดนี้ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะเร็วเลย
โอเคกดตะกร้า
ก็สำหรับใครที่เป็นสายสะสมของเล่นอยู่แล้วเนี่ยหรือชอบต่อเลโก้เป็นงานอดิเรกที่มีรายละเอียดซับซ้อนฝึกระบบความคิดฝึกสมาธิและอยากท้าทายตัวเองพิกัดสินค้าในตะกร้า
ก็ใครสนใจใครมีเวลาว่างเยอะก็ จัดท้ายแล้วก็ลองเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่าย ขอบคุณครับ